สวัสดีครับ ผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกของประกันภัยรถยนต์เนี่ย มันจะแบ่ง เป็นหลายขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ คุณแสดงจุดประสงค์ว่าคุณต้องการระบุความเสียหายส่วนแรก เช่น สมมติระบุไว้ 5,000 นะในช่องของรถตัวเองนะ 5,000 บาทแรกก็จะลดเต็ม 100% เลยคือลด 5,000 เช่นคุณจ่ายเบี้ย 20,000 จุดประสงค์ว่าอยากจะมีการลด 5,000 บาท คุณก็ตั้งไว้เลยเราเรียกว่า deduct หรือ excess ต่อตัวรถคุณตั้งไว้ 5,000 คนก็จะลดไป 5,000 บาท คุณก็จ่ายแค่ 15,000 แต่ก็มีข้อแม้การที่จะตั้ง deduct หรือ excess 5,000 เนี่ยนะ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเป็นฝ่ายประมาทและรถคุณต้องซ่อม คุณตั้งไว้เท่าไหร่ คุณก็ต้องจ่ายเท่านั้น แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกนะไม่ต้องเสียตรงนี้ออกมา เป็นวิธีการที่จะทำให้เบี้ยประกันภัยลดลงนะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ขับรถดี แล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุ ถ้าเกิดเหตุแล้วมั่นใจเลยว่าฉันไม่ได้เป็นฝ่ายผิด คู่กรณีเป็นฝ่ายผิด เพราะฉะนั้นถ้าคู่กรณีเป็นฝ่ายผิดปุ๊บเนี่ยบริษัทประกันภัยก็เรียกร้องจากคู่กรณีได้ ก็ไม่ต้องมาตั้ง excess หรือ deduct กันเราทำให้ลูกค้าประหยัดเบี้ยได้ แต่ deduct ในการต่อตัวรถเนี่ย ให้ได้ไม่เกิน 5,000 ถ้ามากกว่านั้นก็จะลดได้ไม่ได้ 100% มัน 5,000 บาทแรกลด 100% เกินจาก 5,000 ก็ลดแค่ 10% เช่นสมมติว่า คุณต้องจ่ายเบี้ย 20,000 ถ้าคุณตั้งไว้ 20,000 อย่างนั้นบริษัทก็ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องเก็บเบี้ยคุณสิครับลดไว้ 100% ถึงบอกว่า 5,000 บาทแรกลด 100% คือคุณจ่ายเบี้ย 20,000 คุณตั้ง deduct ตัวรถคุณเองไว้ 5,000 ก็ลด 5,000 คุณต้องจ่าย 15,000 แต่ถ้าคุณอยากจะได้มากกว่านั้นคุณต้องการอีก 5,000 5,000 หลังเนี่ยแค่ 10% คือลดแค่ 500 เพราะฉะนั้น คุณรับผิดชอบ 10,000 บาท ส่วนที่เกิดมีการชนเนี่ยคุณซ่อมรถตัวเองในวงเงินไม่เกิน 10,000 บาท แต่บริษัทก็ลดให้คุณอยู่ที่ 5,500 บาทนั่นเอง 5,000 บาทแรกลด 100% ต่อไปก็ลดแค่ 10% เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นการทำให้คุณ ซื้อ deduct หรือ excess ส่วนมากจะไม่เกิน 5,000 ถ้าเกินจากนั้นแล้วมองแล้วว่าจะไม่คุ้มแล้วครับ แต่ตัว deduct ตัวนี้เนี่ยประชาชนก็ยังไม่รู้ว่ามีสิทธิ์ซื้อ แต่ซื้อได้ตั้งนานแล้วเพียงแต่ประชาชนไม่รู้ แล้วก็ต้องย้ำนะครับนะ ถ้าเกิดมีการชนต้องเป็นฝ่ายถูกเท่านั้น ถ้าเป็นฝ่ายผิดเมื่อไหร่ต้องซ่อมรถตัวเองอ่ะสิ่งที่คุณซื้อไว้กี่พันคุณต้องออกเองส่วนนั้น บ้านเราเนี่ยจะเข้าใจว่า นะถ้าเกิดมีเรื่องบริษัทประกันภัยชอบตั้ง excess แต่คำว่า excess กับ deduct มันมีความหมายคล้ายๆกัน คือความเสียส่วนแรกผู้ประกันภัยต้องรับผิดชอบเอง ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็น 3 วิธีใหญ่ๆ อย่างเช่นวิธีแรกก็คือตั้งไว้ 5,000 สำหรับรถตัวเองนะกรณีถ้าเกิดถูกชนหรือไปชนกับชาวบ้านแล้วถ้าเราเป็นฝ่ายถูกสิ่งที่เราตั้งไว้เขาไม่ต้องเสียสตังค์แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเมื่อไหร่สิ่งที่เราตั้งไว้เท่าไหร่ตั้งไว้ 5,000 บาทแรกเราต้องจ่ายเองก่อน ส่วนที่เกินบริษัทประกันภัยเป็นผู้รับผิดชอบ ขั้นตอนที่2คือนะสมมติว่าจะเป็น 2,000 บาทแรกในกรณีที่นะ ผิดเงื่อนไขตามตารางอย่างเช่นนะ คุณซื้อรถคุณเป็นส่วนบุคคลแต่ขณะเกิดเหตุเนี่ยกลายเป็นรถรับจ้างหรืออะไรก็แล้วหรือว่าผิดเงื่อนไข ไปทำให้ผู้อื่นเสียหายอย่างเช่นไปชนชาวบ้านเขาเสียหายไปชนร้านค้าร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่ถ้าผู้อื่นเสียหายเนี่ยนะบริษัทก็จะตั้งไว้ 2,000 บาทแรกนะในกรณีที่คุณทำผิดเงื่อนไขตามตารางรถคุณซื้อในนามส่วนบุคคลแต่ว่าคุณไปใช้ รับจ้างหรือให้เช่าก็แล้วแต่อันนั้นเราว่าผิดเงื่อนไขเพราะฉะนั้นพอผิดเงื่อนไขปุ๊บไปทำความเสียหายให้บุคคลอื่นนะ ก็จะต้องมีการตั้ง deduct ไว้ 2,000 หรือ excess 2,000 ถ้าเกิดใช้ผิดเงื่อนไขตามตาราง รถคุณไม่ได้ซ่อมด้วยนะถึงจะมี deduct เท่าไหร่ก็ไม่ได้ซ่อมรถคุณละนะ มีอีกตัวหนึ่งนะที่บริษัทประกันภัยใช้ประจำคือ เขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่านะ excess หรือ deduct เนี่ยในกรณีที่รถคุณจอดอยู่เฉยๆหรือขับอยู่ก็ได้อยู่บนท้องถนนแล้วถูกคนอื่นเขาชน ในกรมธรรม์ก็จะเขียนไว้ว่า กรณีถูกคนอื่นเขาชนแล้วหลบหนี จำทะเบียนไม่ได้ ไม่สามารถที่จะรู้ว่ารถคันนี้เป็นรถทะเบียนอะไร ทำให้บริษัทประกันภัยเราเรียกว่าขาดประโยชน์จากการเรียกร้องเพราะว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราถูกเขาชนรถเขาหลบหนีไปนะเราจำทะเบียนได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ทำให้เราเสียหายนั่นคือหน้าที่ตำรวจจะต้องไปตาม บริษัทประกันภัยก็ตามปุ๊บเนี่ยนะ เราก็คิดว่าเราเองตามเจอแล้วบริษัทประกันภัยไม่เสียหายละเขาก็ไม่สามารถจะเก็บ excess เราในกรณีที่ถูกชนแล้วหลบหนีโดยไม่สามารถรู้คู่กรณีได้ถ้าเกิดชนเดี๋ยวนี้ในท้องตลาดเนี่ยนะคนที่ขับรถเนี่ยน่าจะบอก 95% ที่มีกล้องวงจรปิดในรถแล้ว ตรงนี้ก็ทำให้ประชาชนได้เปรียบมากเลยเวลาชนแล้วหนีมันก็จะน้อยลงละ นี่คือส่วนที่ deduct มีอยู่3ขั้นตอนคือ 5,000 บาทแรกกรณีเราระบุเอง 2,000 บาทก็คือในกรณีที่เราไป ใช้รถผิดประเภทแล้วก็อีก 1,000 บาทหลังก็คือในกรณีที่เราถูกชน จนไม่สามารถแจ้งคู่กรณีให้บริษัททราบนะทั้ง3อย่างบริษัทเสียหาย แต่ถ้าเกิดทั้ง3อย่างนี้เราเป็นฝ่ายถูก เงื่อนไขตัว deduct excess ก็มาใช้กับเราไม่ได้ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกก็ต้องซ่อมให้เราอยู่แล้วจริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนซื้อ 1ประหยัดเบี้ย 2การขับรถทำให้เราระมัดระวังมากขึ้น ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดคุณก็ต้องยอมรับในกติกาว่าคุณซื้อเท่าไหร่คุณต้องจ่ายเท่านั้นคุณซื้อยิ่งเยอะก็ได้ลดเยอะนะเพราะฉะนั้นในส่วนแรกที่ 5,000 เนี่ยเขาบอกแล้วว่าอย่าให้เกิน 5,000 เพราะถ้า 5,000 บาทแรกยังลด 100% ถ้าเกิน 5,000 ลดแค่ 10% เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้น deduct เป็นสิ่งที่ประหยัดเบี้ยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณขับรถดีไปกลัวอะไรกับ deduct เลยครับซื้อไว้เลยครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ